สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่วงของเหรียญบุพเพสันนิวาสเลยนะครับ เอาไม่พูดถึงไม่ได้ มา มันจะมีเหรียญยังไงบ้าง อ้าว ยังไงฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อ่า โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า เป็นที่ฮือฮามากนะครับ อันนี้เป็นดาราไดรี่นะครับ ที่เขานำเสนอ เอ่อข่าวมาว่าเหรียญบุพเพสันนิวาสนะครับ ราคาเหรียญแพงสุดเหรียญละ หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับ ที่จริงก็ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท โอ้โห ซึ่งมีราคาที่แบบน่าจะสูงที่สุดในโลกนะตอนนี้ เพราะว่าบิตคอยยังเท่าไหร่เอง บิตคอยตอนนี้นะครับ บิตคอยราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเอง แต่เจอเหรียญบุพเพสันนิวาสหรือเหรียญอเจ้าเข้าไปล้านห้านะครับ น่าจะมีมูลค่าสูงที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ ส่วนในตัวเหรียญเขาก็ออกมาที่สามเหรียญนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ ออกมาให้ได้จับจองกันนะครับ แล้วก็เขาก็มีผลตอบแทนให้ด้วย ยืนพื้นเลย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็โบนัสอีกถ้า สองจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้ารวมแล้วก็น่าจะประมาณ เอ่อ ห้า นะ ถ้ารวมแล้ว ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันมี มันมี เอ่อ นัยยะอยู่ว่า เอ่อ เมื่อภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สอง เนี่ย มีรายได้ บ็อกซ์ออฟฟิศ ทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท คุณจะได้ไปเลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สองจุดเก้าเก้า บวกกับอีก สองจุดศูนย์หนึ่ง ก็รวมกันเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการลงทุน สอง ปีนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาขยายตรงนี้ดู อ่า เนี่ย สามารถไถ่ถอนอายุโครงการครบ สอง ปี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่นะครับ เนี่ย เออ ระยะไถ่ถอน สอง ปีนะครับ แล้วมาดูคุณประโยชน์ของเขานะ เอ้ย สิทธิพิเศษที่เราจะได้เนี่ย ดูนะครับ ก็ตั้งแต่อันแรกเลยก็ชมภาพยนตร์รอบพิเศษจำนวน สอง ที่นั่ง ส่วนลดบัตรภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สี่สิบ บาท จำนวน สอง สิทธิ์ แล้วก็ดิจิตัล <laughs> ไอ้โทษทีครับ ดิจิทัลโปสเตอร์ ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สแตมป์และเสื้อเชิ้ตนะครับ ส่วนลดการซื้อป๊อปคอร์นถ้าเราไปดูโรงหนังมูลค่า สี่สิบ บาท จำนวนสิทธิ์ สิบ สิทธิ์นะครับ ชมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส สอง รอบพิเศษก่อนใคร อ่า จำนวน สอง ที่นั่ง แล้วก็ปรากฏชื่อเป็น Special Destiny Exclusive Producer โอ้โห ใน ในเครดิตท้ายภาพยนตร์ด้วย โอ้โห อ้าว มีชื่อด้วยนะ เออ มีชื่อหลังภาพยนตร์ด้วย โอ้โห สิทธิพิเศษ อ้าว ใครอยาก เอาไม่ได้เล่นหนัง มีชื่อติดหนังก็ยังดีนะ อ่า แล้วก็บัตรชมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสอง จำนวนสองที่นั่ง อ่า ส่วนลดบัตรเข้าชมภาพยนตร์ มูลค่าร้อยบาทจำนวนสิบสิทธิ์อีก โอ้ ดิจิตัลโปสเตอร์ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว คืออย่างนี้นะครับ ถ้าเราซื้อเหรียญแต่ละอันเนี่ย อ่า อันนี้เขาจะ อ่า ให้ตรงกับนี้ I am God นี่คือเหรียญที่ เอ่อ เหรียญที่ มูลค่าน้อยที่สุดของเขานะครับ ระดับกลาง ระดับสูง ระดับล่าง กลางสูงนะ เนี่ย ถ้าระดับกลางก็สิทธิสิทธิประโยชน์ก็จะตามนี้นะครับ ส่วนอ่ะเรามาดูตัว I am happy เลย ฉัน happy เนี่ย มูลค่าเหรียญ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บาท มีแค่จำนวน หกสิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะ อ่า รีบจับจองเลยโห เหรียญล้านห้า แพงที่สุดในตลาดนะครับ สูง มูลค่าสูงที่สุดในตลาดและของในโลก crypto นะครับ นี่เลยสิทธิพิเศษสำหรับเหรียญของเขานะครับ ร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารกลางวันพร้อมผู้กำกับและนักแสดงถ่ายภาพ ที่ระลึกและชมภาพยนตร์รอบ World Premiere จำนวนสองที่นั่ง โอ้โห ปรากฏชื่อ เอ่อ ก็คือปรากฏชื่อในหนังนะครับ ในเครดิตท้ายเรื่องนะครับ บัตรชมภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส จำนวนสิบที่นั่ง ส่วนลดชมภาพยนตร์ ร้อยบาทจำนวนห้าสิบสิทธิ์อีก โอ้โห ดิจิตอลโปสเตอร์ ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส ที่มีชื่อผู้ถือเหรียญโทเค็น โอ้โห ก็คือแบบว่าซื้อไปมีทั้งแบบอันนี้นะครับ มีชื่อใน ท้ายในหนัง แล้วก็ยังมีชื่อในโปสเตอร์อีก เอ่อ โปสเตอร์ แล้วก็สแตมป์และของที่ระลึกพิเศษนะครับ ส่วนลดป๊อปคอร์นนะ โอ้โห ดูสิทธิพิเศษของเขานะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เขาก็เปิดให้ซื้อขายในแอป ของ เอ่อ Cubic นะครับ Cubic Digital เอส เอส Asset อ่า โทษทีนะครับ อ่ะ ถ้าอ่านผิดไป Cubic Digital Asset จำกัดนะครับ อ่า ก็คือเป็นบริษัทนี้นะครับ อ่า โอเค ก็ตัวบริษัทนี้ก็จะอยู่ในเครือของธนาคารกสิกรไทยนะครับ โอ้โห น่า น่าสนใจนะครับ ก็เป็น เป็นเหมือนแอปพลิเคชันนะครับ อ่ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากเป็นหรือว่าเป็นแฟนคลับของหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสแล้วก็ได้สิทธิประโยชน์แบบนี้นะ แล้วก็มี เอ่อ มีอะไรอ่ะ เหรียญที่มีมูลค่าที่สูงที่สุด น่าจะในตลาดนะครับ โอ้โห อ่า ลองดูนะครับ ผมดูแล้ว โอ้โห เฮ้ย เป็นอะไรที่สะเทือนวงการแบบเหรียญ crypto มากนะ ไม่ทีแรกก็ไม่คิดว่าเฮ้ย มันจะเอามาอยู่ในภาพยนตร์หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้นะ เออ แต่พอเฮ้ย เอามาโหแล้วมีมูลค่าสูงด้วยมีผลตอบแทนให้ด้วย เพียงแค่ถือเหรียญดิจิตอลของเขานะดิจิก็ผลกำไรการตอบแทนถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการลงทุน สอง ปี ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ อันนี้ไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนนะครับ แต่เห็นว่าเฮ้ย เราศึกษาในเรื่องโลกของ crypto แล้ว พอมาเห็นเหรียญเอ่อบุพเพสันนิวาสแล้วมันแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบตะลึงแล้วแบบ เออ เฮ้ยงงมากมาได้ไงเนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็มานำเสนออะไรที่มันในโลกของ crypto ที่มันแปลกประหลาด หรือว่ามันเออไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ว่ามันเป็นไปแล้วก็เดี๋ยวจะเอามานำเสนอนะครับ ไปแล้ว